สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยังอยู่กับเจาะลึกวิชชอค่ะซึ่งคำถามคือ
อยากทราบว่าอยากทราบว่า อ่าโฮโนโรอุสกับอาบามิลินสามารถใช้สารตัวสื่อกลางตัวเดียวกันได้ไหมแล้วถ้าวีคใช้สารตัวกลางของโฮโนโรอุสเป็นอากาศแล้วจะมีคนใช้ซ้ำวีคได้ไหม
เอ่ออย่างแรกเลยต้องแยกกันก่อนสารตัวกลางใช้เรียกในศาสตร์โฮโนรุอุสแต่อาบามิลินเนี่ยเขาเรียกว่าสารตัวตั้งต้นตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง
อ่าฮะ
ซึ่งสารตัวเอาโฮโนรุอุสก่อนโฮโนรุอุสเนี่ยกำหนดชัดเจนว่าจะไม่มีการใช้สารตัวกลางซ้ำกันในโลกใบนี้
อืม
ถ้าใครครอบครองสารตัวกลางอากาศแล้วสมมติวีครอบครองสารตัวกลางที่เป็นอากาศแล้วเนี่ยก็จะไม่มีใครสามารถใช้สารตัวกลางอากาศได้อีก
อืมซึ่งอันนี้พี่ปุ้ยก็อธิบายอยู่ใน The Journey of Jay Scot เล่มสามอาณาเขตแห่งเลือดไปแล้ว
ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะไอสารตัวกลางเนี่ยมันถูกสอนมาตั้งแต่ในวิชอแล้วว่ามันซ้ำไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
อ่า
ทีนี้มาพูดถึงอะบามิลินอะบามิลินเนี่ยมีสารตัวกลางมันไม่ไม่ได้เรียกว่าสารตัวกลางเรียกว่าสารตั้งต้นตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง
อ่า
สารตั้งต้นตัวที่หนึ่งเนี่ย ก็คือทรายแห่งชีวิตแน่นอนคือต้องมีการสร้างทรายแห่งชีวิตใช่ไหมส่วนสารตั้งต้นที่สองคือตัวที่จะมาผสม
อ่าฮะ กับทรายแห่งชีวิต
เพราะว่านาฬิกาทรายแห่งอะบามิลินอ่ะคือกฎของอะบามิลินอ่ะมันเป็นการสร้างนาฬิกาทรายที่จะต้องย้ายทรายจากนาฬิกาชีวิต
เออ
มาอยู่ในมาอยู่ในนาฬิกานาฬิกาทรายเรือนใหม่
เออ
แต่ทีนี้ประเด็นคือทรายแห่งชีวิตเป็นเป็นเป็นทรายที่มีก็คือพลังชีวิตของคนเนี่ยมันมีจำนวนจำกัด มันไม่สามารถเพิ่มหรือลดได้แต่กาโซต้องใช้ทรายแห่งชีวิตในการ ใช้เวทมนต์เข้าใจไหม
อ่าฮะ
มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดยูไม่สามารถสร้างทรายแห่งชีวิตขึ้นมาใหม่ได้มันก็คุณก็เหมือนใช้ชีวิตพลังชีวิตตัวเองไปเรื่อยพอใช้พลังชีวิตตัวเองหมดก็ตาย
ก็ตาย
ดังนั้นวิธีการในศาสตร์อะบามิลินน่ะส่วนใหญ่คือจะเพ่งเพ่งความให้ความสำคัญในการสร้างทรายแห่งชีวิต
อ๋อสร้างสารตัวตัวตั้งต้นตัวที่หนึ่งก่อน
ซึ่ง ใช่ซึ่งทรายแห่งชีวิตไม่สร้างทรายแห่งชีวิตที่เป็นทรายแห่งชีวิตใหม่ที่แบบเกิดขึ้นใหม่ซึ่งการสร้างทรายแห่งชีวิตเนี่ย ถ้าไม่ได้ดึงจากพลังชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะต้องมีกระบวนการที่จะสร้างขึ้นมาโดยต้องมีทรายแห่งชีวิตจริงๆเป็นตัว
ตั้งต้นเออ
ผสมเหมือนกับมีแบบตัวเชื้อหัวเชื้อแล้วก็เอาสารตั้งต้นตัวที่สองผสม
เออ เออ
ซึ่งสารตั้งต้นตัวที่สองเนี่ยแหละคือเป็นตัวที่ที่เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแต่ละคนแต่และก็ไม่สามารถใช้ซ้ำได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
อย่างเช่นอย่างอย่างอย่างยกตัวอย่างเมดเนี่ยสารตั้งต้นตัวที่สองของเมดคือแสงสว่าง
อือหือ
เออมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็
เมพเทพขิงมาก
เมฟเทขิงมากอย่างอย่างเจเนี่ยเป็นเสียงหัวเราะอย่างเงี้ยหรืออย่างพี่ทีบีนอ่าไม่ใช่อ่าอย่าง
เออ
เออมี
เจเป็นเจเป็นเสียงหัวเราะนะ
เจเป็นเสียงหัวเราะใครอีกวะอ่าอย่าง อ่ายังไม่ค่อยมีเปิดเผยนักใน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 กาโซที่ที่ที่ทำงานอยู่ในในในวิชอเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครพูดถึง
ของของวิทย์ก็ยังไม่เปิดเผยอืม
ใช่ของวีก็ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าใช้ซ้ำได้ไหมไม่ได้ค่ะแต่ถามว่า อย่างแสงสว่างเนี้ยมันถูกใช้เป็นอะไรได้บ้างก็คือใช้เป็นสารตัวกลางของโฮโนรุสซึ่งเป็นของวีคใช้เป็นสารตั้งต้นตัวที่สอง
เออ ไปแสงสว่างของวิทไม่ใช่ของวีค
เออของวิทเออของวิทสารใช้เป็นสารตัวกลางของวิทใช่ไหมที่เป็นในโฮโนรุสใช้เป็นสารตัวที่สองของของเมดใน
เดียตี้เมด
ในอาบามิลินใช้เป็น อ่าเอเทมูแห่งแสงสว่างของอ่าตัวลูกศิษย์ของเวนดี้ก็คือมาริสกอร์ดอนใช่ไหมในกระทูอะไรไม่รู้ชื่อมาริสแหละอ่ะ
อืม
เออนั่นแหละ
ที่เป็นแม็กลิสคนที่
ที่เป็นแม็กลิสคนต่อมา <laughs> ที่ว่าที่แม็กลิสนะเออคือเป็นใช้เอเทมูแห่งแสงสว่างใช่ไหมเออแล้วก็อย่างแบบคือเพื่อนเนี่ยถามว่าแสงสว่างอย่างเดียวมันถูกตีความไปในในในคอนเทนต์หลายอย่างในแต่ละศาสตร์เวทมนต์เออนั่นแหละแต่ทั้งหมดนั้นก็ถ้าเป็นแสงสว่างมันก็อยู่ในวิทาเลียนี่แหละอยู่ในอำนาจของวิทวิทก็เป็นมาเฟียไป
เออ
อ่ะมันมีคำถามอื่นอีกไหมเราตอบครบไหม
มีคำถามอีกอันนึงว่า ถ้าเราได้รู้ว่าสารตัวกลางของเดียตี้คือคืออะไรไอสารตั้งต้นของเดียตี้คืออะไรเราจะได้รู้ไหมว่าเรามันนั่นนั่นคือเหตุผลใช่ไหมว่าวิทถึงได้เรียกเดียได้เลือกเดียตี้ให้เป็นลูกศิษย์
แต่ในความเป็นจริงแล้วสารตั้งต้นสารต่างตั้งต้นตัวที่สองเนี่ยมักจะเกิดจากการชี้แนะนะ
อ๋อ
คือคือในในตอนเริ่มต้นที่วิทย์รับเลี้ยงเมดอ่ะ
อ๋อสารตั้งต้นที่สองก็ได้ไงฮานาซิมสันเนี่ยที่เป็น
อ่าที่เป็นแสงจันทร์อันมันก็จะมีหลายอย่างเราต้องไปอ่านใน
รอยยิ้ม อืม
เจ เด เล่มเล่มอะไร
เออ เล่มหกเนี่ยแหละเล่มห้าเล่มห้า
เล่มหกนี่แหละเล่มเล่มห้า เจ เด เล่มห้าที่รู้ว่าอธิบายเรื่องสารตั้งต้นหรือสารตัวกลางเงี้ยเมื่อกี้เนี้ยที่เราพูดถึงว่าวิทย์เลือกเมดเพราะว่าเพราะว่าเมดรู้ว่าเมดใช้สารสารตั้งต้นตัวที่สองเป็นสารสว่างหรือเปล่าต้องบอกไม่ใช่คือสาร ทั้งอาบามิลินเป็นเวทมนต์ดำเวทมนต์เวทมนต์ดำเวทมนต์ดำ
อืม ต้อง
การเรียนรู้ต้องมีผู้สอน
เออ
ดังนั้นเนี่ยคนที่สอนอะเมดคือวิทย์วิทย์สอนเมดให้ฝึกอาบามิลินดังนั้นเนี่ยวิทย์เป็นผู้ชี้แนะดังนั้นเนี่ยตอนที่เลือกเมดมานะไม่ได้เราไม่มีทางรู้ว่าเด็กคนนี้มีจะเหมาะกับสารตั้งต้นอะไรมัน
เออ เออ เพราะตอนนั้นเมดก็ยังฝึกไม่สำเร็จ
มันต้องใช่มันต้องมีการฝึกฝนคิดค้นแล้วก็ทดสอบหลายๆตัวเหมือนกับเจที่ต้องกว่าจะกว่าจะกว่าจะเจอว่าสารตั้งต้นที่สองคือเสียงหัวเราะของครอบครัวอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการผ่านการกลั่นกรองดังนั้นเนี่ยวิทย์ไม่ได้เลือกเมดเพราะว่าเมดมีสารตั้งต้นตัวที่สองเป็นแสงสว่างแต่วิทย์เลือกเมดเพราะว่ามันเป็นเหตุจำเป็นต้องเลี้ยงเด็กคนนี้จริงๆอันนี้ก็ต้องไปอ่านใน
เป็นแสงสว่าง
Master of Witcheria ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามนี้ก็คือไม่จริงนะคะก็ขอบคุณสำหรับคำถามที่
อ่า ลงลึก
รู้เลยว่าเออชอบวิชามากๆนะคะงั้นก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด Follow นะคะหรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ